ครับ กราบสวัสดีครับพี่น้อง 16 นาฬิกาของมื้อนี้นะครับ พาเจ้าโคกครับ ออกมาฝึกเป็นเทื่อที่สองครับ ใส่ไว้ต้นดู่นี่ครับพี่น้อง มีนกเข้าร่วมแล้วครับ เป็นนกเสียงน้อยครับ เพิ่นกำลังเฮียกกำลังคู่เลยครับมื้อนี้ เอาลุ้นไปนำกันครับพี่น้อง ฝึกเทื่อที่สองครับ เจ้าโคกครับ ออกเทื่อแรกนกกับเขาหาดีๆ ครับ มาเทื่อสองกับนกกับเขาคือเก่าครับ เจ้าโคกนะครับ เสียงกลางกูกเดียวครับ มีคารมพร้อม เดี๋ยวนี้เพิ่นกำลังอ่อยครับ ออดก็เป็นครับพี่น้อง ใส่ไว้ต้นดู่น้อยครับ ใต้ต้นกุงเนี่ยครับ ต้นกุงสองต้นนี่บังพอดีเลยพี่น้องเอ้ย บ่เห็นนกครับ ใส่ไว้ต่ำๆ ครับ ทดสอบเพิ่นเทื่อที่สอง ย้านเพิ่นบ่ขันเนาะ หลังจากใส่ทีแรกฝนตกรินครับ เดี๋ยวนี้ฝนเซาแล้ว ทีแรกว่าสิบ่ตั้งกล้องดอกพี่น้อง บ่มีนกมาบัดนี้ 5 โมงแลงนกมาครับ ก็เลยเอากล้องขึ้นมาตั้งซูมเข้า พอดีก็เข้าฮ่มต้นพอดีครับ เอาลุ้นไปนำกันครับพี่น้อง กับเจ้าโคกเทื่อสองครับ นกฝึก ก็เหลือนกฝึกอีกอยู่บ้านสามตัวครับ เตรียมฝึกเดือนหน้านี่แหละครับ เตรียมฝึกเดือนหน้าเนาะ สามตัว สี่กับเจ้าโคกนี่ครับ ถือว่าเจ้าโคกเป็นพี่ใหญ่หมู่ครับ เพราะว่า <laughs> เหลือเท่านี้ครับ กับนกฝึกอีกสาม เพราะว่าเมื่อวานนี่ทีมงานทางอาจารย์ทางหนองคายครับ เพิ่นมาเอานกต่อตัวหลักเนาะ ร้อยโท รถไฟ ดีโอ มณีแดงไปแล้วครับ สี่ตัว แล้วก็นกเตรียมฝึกอีกสี่ เป็นแปดครับ เมื่อวานนี่ อยู่ค่ายอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยก็เลยเหลือตั้งแต่นกฝึกครับ เตรียมฝึกสาม ที่ออกมาฝึกเทื่อที่ ออกมาฝึกแล้วนี่ เป็นเทื่อที่สองนี่ก็คือ โอ้ ตีตะไลขึ้นฟ้าแล้วครับ ออกจากต้นแล้ว ออกมาฝึกเป็นเทื่อที่สองนี่ก็คือเจ้าโคกนี่แหละครับ ถือว่าเพิ่นเป็นพี่ใหญ่หมู่ครับบาดนี้ พุ้น ตีตะไลออกมาแล้วมาคู่ใส่กันอยู่พี้บาดนี้ โอ้ย บ่หมานเลยเนาะแบบนี้เนาะ ก็ถือว่านกเข้าฮ่วมเพิ่นก็เฮ็ดดีอยู่ครับ มีขัดมีหยังโดนๆ มีหนุนให้ได้ยินอยู่ครับ สำหรับเจ้าโคก เอาเทื่อสองครับ ก็ค่อยฝึกไปเนาะพี่น้อง เพราะว่านกต่อตัวหลักก็ <laughs> แบ่งทีมงานเพิ่นไปเบิดแล้วครับ ก็จะค่อยฝึกเอานี่แหละครับ เอาลุ้นเบิ่งอีกจักคราวครับ ฮอด 5 โมงครึ่งก็เมือดอกครับ 17:30 ครับพี่น้อง ถ้ามันบ่คือครับ เจ้าโคกเงียบครับ เดี๋ยวนี้มีแต่เสียงนกป่าครับ ตัวเสียงใหญ่ครับ ขันอยู่ต้นกุงใกล้ๆ กันนั่นแหละครับ เสียงโก้ยโก้ยกก โก้ยโก้ยกกอยู่นี่ นกป่าเด้พี่น้อง เป็นนกเสียงใหญ่คารมพร้อมครับ นกตัวนี้ ตีตะไลขึ้นฟ้าอีกแล้วครับ บินเจิดกายปัดเลยครับบาดนี้ บ่ใกล้เจ้าโคกเลยบาด แฮงไปไกลกว่าเก่าครับพี่น้องเอ้ย พู้น เฮ้อ เอา ลุ้นเบิ่งอีกจัก วางจักคราวนะครับพี่น้อง ค่ำๆ ครับ มุมบ่มีหม่องอยู่ครับ มาอยู่เถียงเพิ่นแล้ว กกกุงสองต้นนี่บังต้นดู่ต้นนี้พอดีครับ เงียบเลยพี่น้องตอนนี้ครับ 17:30 แล้วครับ นกป่าหลังจากเข้าฮ่วมต้นแล้วก็มีตัวหนึ่งมาใหม่อีกก็ตีตะไลไล่กันหนีแล้วก็บ่อวยโค้งขึ้นมาเลยครับพี่น้อง เมือเนาะครับ ถือว่ามาฝึกเพิ่น เทื่อแรกก็มีนกเข้าร่วม เทื่อสองก็มีนกเข้าร่วมอยู่ครับ เพิ่นก็เฮ็ดไคแน่อยู่ ส่ำนกฝึกนั่นล่ะครับ เทื่อที่สองแล้ว ค่อยฝึกค่อยหยังไปครับ ไปเมือครับพี่น้อง เดี๋ยวจิย่างไปเอาลงนำกันพุ้นล่ะครับ เนาะ เบิ่งต้นโตเพิ่นเทื่อที่สองบาดเจ้าโคกครับ เดี๋ยวจะปลดกล้องซูมออกครับพี่น้อง ครับ หลังจากปลดกล้องซูมออกแล้วใส่ต้นนี้ครับ นี่ ต้นดู่น้อยครับ ต้นดู่น้อยใต้ต้นกุงครับ กลับบ้านเนาะพี่น้อง <laughs> คือสิบ่คือดอกครับ เงียบมิด นกป่าก็มิด นกบ้านก็มิดเลยครับบ้าน อาจจะตัดภาพพุ้นล่ะครับ ไปใต้ต้นเพิ่นพุ้นล่ะครับ เอ้ย บ่หมาน บ่หมาน บ่ ครับพี่น้องใส่ไว้ครับ เจ้าโคกดิ้นมองแม็กมองแม็กมองแม็กอยู่ผู้เดียว <laughs> เอาลงก่อนครับ เอานกลง เมือบ้าน เมือบ้านครับ บ้านครับ บ้านครับ บ่หมาน บ่หมาน ครับ เอาหน้าเดียวมาครับพี่น้อง มื้อนี้ ครับ โตตนเพิ่นก็ดิ้นแหน่จักหน่อยเนาะครับ อยู่บ้านบ่ขัน แต่ว่าอยู่ป่าเพิ่นเฮ็ดให้อยู่ครับ เรื่องแคะนี่เบิดเท่านั้นครับเพิ่น เจ้าโคกครับ เจ้าโคก เอา เทื่อที่สองนะครับ ทั้งท่านผมกับเจ้าโคกก็ขอจบคลิปนี้ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณทุกกำลังใจที่ติดตามช่องอีสานบ้านผู้ใหญ่น้อยครับ ที่ฝึกเพิ่นไปเรื่อยๆครับ ขอบพระคุณทุกท่านครับผม